มาถึงแขกรับเชิญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว นี่คือชาวและ
ชาวและลูกศร
เนี่ยนึกว่าตอบไม่ได้และนั่นคือ
มาตอบมา ทาทาสินักร้องของเราใครจะไม่รู้จักคุณทาทา
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากวิ่งเข้าไปกอด
เรียบร้อยหรือยัง
แปลว่าอะไรคะ
อะไรเรียบร้อย พูดถามมันมันก้ำกึ่งมากเลย
เขาเขาแต่งงานแล้วก็บอกเขามุ่งมั่นจะมีลูกพี่ก็ถามว่าเรียบร้อยหรือยัง
อ๋อ
ยังพยายามอยู่ค่ะ
ยังพยายามเหรอ ดู
สู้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 
ดูทรายสีเพลิง
อืม
ค่ะ
แล้วจะฟิน
ค่ะ
ค่ะ
ฟินกับคู่นี้
นะฮะ
อย่าไปนึกถึงแต่ทรายทรายนั่นดุ
ได้
ค่ะ
อืม
นะฮะเดี๋ยวทาทาจะร้องเพลงให้ฟังตอนนี้ติดหูละ
ค่ะดี ค่ะ
แต่นี่คือชาว
ชา
และลูกศร
ลูกศรค่ะ
อืม
เป็นไงอารมณ์ต่างจากวันนั้นเลยไหมกับพัชระ
วันนี้มาในคู่คู่ที่เรารักค่ะ
อืม
มากับพี่ชาญ
คนดูก็จินตนาการตามเหมือนกันนะ
ครับ
เขาก็แอบรักกันนะเนาะมันกุ้
ฮะ
ใช่
ก็อยากอยากให้เป็นแบบนั้นครับ
งกิ้ง
ใช่ไหมฮะแต่
ครับ
อืม
มันคงเป็นไม่ได้อะ
ฮะ
ได้ข่าวเรื่องนี้เมียสั่งเล่นเหรอ
ครับผมใช่ครับ <laughs> ครับเป็นเป็นต้องบอกว่าเป็น
จริงเหรอ
อืม
ผลงานของภรรยาภรรยาเป็นคนบอกว่าต้องเล่นนะเรื่องนี้เพราะว่าเป็นหนึ่งในละคร
อืม
ในดวงใจเขาตั้งแต่สืมัยยังเด็ก
อ ม โอ้โหยัง
จริงเหรอ
เด็ก
ๆใช่เขาเขาจำไดล็อกจำอะไรอย่างนี้ได้เลยครับ
ๆโอ้โห
อืม
ใช่ไอ้ไอ้เราอะไม่เคยดูเพราะตอนนั้นเราเรียนอยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย
อื
เออเออเออ
แต่ว่าก็ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะที่ที่ไม่ได้มีโอกาสดูแต่ว่า
ม อืม
เราก็เลยได้มาฟังเรื่องจากเอ่อน้องจ๋าจากอ่าป้าแจ๋ว
อืม
อืม
อะไรเงี้ยฮะแล้วเราก็เลยได้เออได้ได้เล่าเรื่องในแบบของเราอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
เพราะถ้าเกิดไปคิดถึงภาคที่แล้วคงคิดหนักนะเพราะว่าตัวชาวคือพี่วิลลี่ใช่ไหม
อ่
อืม
เราก็แบบนั่งดูตัวเองแล้วก็
า
คงไม่ใช่อ่ะ <laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ต้องแบบเล่าเนี่ยเล่าเล่าแล้วก็เล่นเป็นตัวละครในแบบของเราไป
แต่ว่า แต่ไม่ไม่ดูไปเลยไม่ย้อนไปดูใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ดูเลย
เพื่อจะไม่ไม่ไปติดตรงนั้น
ไม่ ไม่ได้ดูเลยใช่ก็จริงๆเป็นคนที่โดนเล่นละครรีเมคอะไรค่อนข้างบ่อยเหมือนกันแต่ว่า
อืม
อืม
เราก็รู้สึกว่าการมาเล่าใหม่อย่างที่พี่ป๋อเคยพูดนะการมาเล่าใหม่ก็คือการทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืมใน
อืม
ใช่ก็คือด้วยการที่แบบเล่าใหม่
ยุคนี้เนาะ อืมแล้วพัญญาว่าไงคะตอบรับดีไหม
ครับ ก็ดีนะก็ดีฮะดูดูไปก็แบบว่ามีแบบว่าสงสารชาวเราก็เฮ้ยประสบความสำเร็จเว้ย
ว่าไหม อืม <laughs>
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ทำให้ภรรยาตัวเองเชื่อได้ใช่ไหม
เออ
ครับผม
ว่าเราเป็นชาวในละครที่ว่านี้
ครับผมเอาเวลาเขาดูละครเขาเป็นคนอินมากฮะเขาเขาเขาจะหลุดเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเขาชอบดูมากครับ
เหรือฮะ อ๋อเพราะฉะนั้นเป็นยังไงเล่นบทของชาวมิวดูละ
ครับผม
ดูดูดูก็ว่าน่าสงสารเหมือนกันใช่ค่ะ
เนียนมากเลยนะ อืมอืมยังไง
เป็นคนน่าสงสารนะเขาแบบ
ฮะ
เหมือนไม่ประสบความสำเอ้ยไม่ประสบความรัก ทั้ง ทั้งในความรักกับสาวกับหรือว่ากับครอบครัวอะไรเงี้ย
เออ
เออเออเออ
ดูเป็นแบบผู้ชายน่าสงสารน่าสงสารเนาะ
โอ้โห บอกในเรื่องลูกศรก็สงสารใช่ไหม
อืมใช่ลูกศร
ไม่ใช่สงสาร
อืม
ก็เป็นคนน่าสงสาร
อย่างเดียวรักเขาเลยกำลังถึงช่วงนี้แล้ว
เออ
ใช่ตอนนี้ก็เป็นช่วง
กำลังถึงช่วงนี้อาทิตย์ที่แล้วถึงตอนไหนนะ โดนใครแกล้งตกน้ำอ่ะชาวถูกหลอกให้ไปไปเอา
อืม
แปล
ของให้
อ่าโดนโดนทราย
ของ
โอ้โห
ผลักตกน้ำ
ใช่
ครับผม
โอ้โห
นี่
นี่มันติ่งละครจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ยคุณอ่ะ
ดูดูท่าทางพี่จะจะอินกว่านะ
เออ อินมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วตกน้ำ
อืม
ทรายผักตกน้ำ
อ่าครับผม
ใช่แล้วก็ยังไม่รู้เรื่องอีก
เออ
อ่าฮะ
ก็ไม่รู้เรื่องอีก
เออ
ไม่ไม่เอะใจเลยว่าใครผลักหรือว่าอะไรอย่างนี้
เออไม่เอะใจเลยที่สำคัญ
ท่ามกลางเสียงถามว่าคนดูทำไมเธอยังไม่รู้อีก
นั่นสิ
แต่นี่คือละครไง
ละครแล้วก็ใส่ซื่อใครจะไปคิดเล่า
อ่าใช่ครับ
อ่ะ
ใช่
อ่าฮะ
อืม
และเดี๋ยวดูดูไปเช้าก็จะเริ่มมีคนหนึ่งที่คนตั้งคำถามว่าทำไมยังเชื่อทรายอยู่
เออ
อ่าเดี๋ยวต้องดูรอดูคืนนี้แล้วอ่าคืนนี้คืนพรุ่งนี้ครับผม
อืม เออคืนนี้คืนนี้คืนนี้
เพราะมันก็เริ่มสนุกเริ่มเริ่มลงตัวเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใช่
เริ่ม ใช่
มันจะถึงตอนที่ทั้งคู่แสดงออกถึงความรักซึ่งกันและกันหรือยัง
เนี่ยแหละเดี๋ยวอาทิตย์เนี้ยแหละค่ะ
ก็วีคนี้แหละครับสองวันนี้แหละครับ
อืม
คืนนี้กับคืนพรุ่งนี้
ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะ
ไอ้ทีมงาน
อ่ะ
นัดคืนนี้ยกเลิกเลย
นี่
เดี๋ยวจะรอดูทรายสีเพลิงคืนนี้
โอ้โห
อ่า
พูดไปแล้วดูบ้างไหมเนี่ย
ดูดูดูย้อนหลังไงบอกแล้วว่ามีลูกไงก็ต้องดูย้อนหลังเอา
นี่ติ่งละคร
ปิงเลิศอ่ะ
ติ่งละครแล้วดูนะ ไบรท์
ขา
ไบรท์ดูย้อนหลังบ้างใช่ไหมคือก็ต้องนอนเร็ว
บ้างบ้างค่ะ
มาเธอเหมือนกัน
ลองไปดู ผู้ชายคนนี้ที่รับบทที่เป็นชาวในเรื่องเนี่ยโคตรเท่
ค่ะ อืม
ค่ะ
ผู้คนดูผู้ชายจำนวนมากดูแล้วอยากจะเป็นเหมือน
ใช่ใช่
ขอบคุณครับ
คนคนนี้
อืมจริง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมัน
จริงยังไงอ่ะ
ไม่อะก็มันเป็นแบบเท่ด้วยทำงานเก่งแล้วดูอ่อนโยนใช่ไหมผู้หญิงก็ฟินแล้วบวกกับลูกศรเขามาอ่อนโยนก็หุ้ยกันเข้าไปใหญ่
ไม่มันมีความเป็นสุภาพบุรุษ
ใช่
แล้วก็มีความอ่อนโยนจริงๆเป็นงั้นป่ะ
อืม ค่ะ
ก็ก็หวังว่านะครับ
<laughs> ก็ต้องไปถามภรรยาเขาเออ
ถามผมผมก็ตอบไม่ถูกนะพี่นะ
ฮะ ตั้งแต่ดูผู้ชายอยากเป็นแบบนี้คือมันดู
ใช่
อ่า
แล้วมันดูดีดูเท่มากๆนะฮะเป็นยังไงในเรื่องพอเขาเล่นปุ๊บเรา
อืม ใช่
เคลิ้มเลยลูกศรเคลิ้มเลย
ผิดผิดกับอาเล็กใช่ไหม
ใช่ไหม อืมผิดก็เยอะ
<laughs> ก็อะไร
เคลิ้มเลยไหม
วันนั้นเป็นไงบ้างมีแต่คนบอกมาแล้วมีทีมงานบอกมาแล้วแนวล็อกเหรอครับ
วันไหน
อืม
ขอกระชากนิดหนึ่ง
แนวฟาดแนวฟาด
เออแนวโดนฟาดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใจเย็นๆ
อืมอืม
อ่า
ฟังเพลงกันก่อน
ดีค่ะ
ครับ
ใครจะรู้